ในมณฑลกวางซีของประเทศจีน หลังจากนั้นเมื่อเข้าประเทศจีนแล้วนะครับ ก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่ระบบเครือข่ายรถไฟภายในประเทศครับ ที่สำคัญนะครับ เส้นทางนี้เนี่ยนะครับยังอยู่ในโครงการระเบียงเศรษฐกิจทางบกทางทะเล ที่เชื่อมต่อไปยังยุโรปและอาเซียนได้อีกด้วยครับ เราไปติดตามดูข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ของประเทศอินเดียนะครับพบว่าประเทศจีนนั้นเป็นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของอินเดียครับ สูงที่สุดครับ แม้กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราไล่ไปดูนะครับ ใกล้ๆนี้นะฮะมูลค่ามหาศาลก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าอินเดียนั้นขาดดุลให้กับประเทศจีนมหาศาลครับ และที่สำคัญก็คือขาดทุนให้กับจีนมากขึ้นทุกปีด้วยครับ ไปดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ อินเดียส่งออกมายังประเทศจีน สองหมื่น กว่าล้าน ดอลลาร์สหรัฐครับ แต่นำเข้าจากจีนนะฮะ หกหมื่นหกพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มูลค่าการค้าระหว่างกันนะครับ แสนกว่าล้านก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าอินเดียนะฮะส่งออกมาจีน สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐครับ นำสินค้าเข้าจากจีนนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ การขาดดุลการค้าให้กับประเทศจีนมากขึ้นทุกปีเนี่ยนะครับ ภาคเอกชนของอินเดียอาจจะไม่รู้สึกครับ เพราะว่าเราทำการค้ากันแบบปกติครับ แต่มองภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย อินเดียย่อมจะต้องหนักใจแน่นอน และสาเหตุที่ทำให้ขาดดุลนั้นก็มี สอง ปัจจัยใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับคือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตร และแร่ธาตุส่งออกที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักของอินเดียเนี่ยนะครับ มีจำนวนจำกัดครับสองก็คือภาคส่วนธุรกิจที่อินเดียเชี่ยวชาญนะครับ เช่น ธุรกิจและการให้บริการทางด้านไอทีนั้นไม่สามารถที่จะมีช่องทางในการเข้าถึงตลาดจีนได้ครับ และในขณะเดียวกันจีนเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้าถึงตลาดอินเดียได้มากกว่าที่คิดครับ ยกตัวอย่างนะครับ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะฮะ Huawei Vivo Oppo Lenovo ก็กินส่วนแบ่งการตลาดในประเทศอินเดียไปแล้วมากกว่าร้อยละแปดสิบครับ บรรดานักวิเคราะห์ก็ได้นำเสนอวิธีที่จะช่วยประเทศอินเดียให้ลดการขาดดุลจากประเทศจีนได้บ้างนะครับ นั่นก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ประเทศจีนเนี่ยหันมาใช้บริการธุรกิจทางด้านไอทีหรือว่าผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงของอินเดียมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จะต้องดึงบริษัทชั้นนำจากอินเดียเนี่ยเข้าไปลงทุนในประเทศจีนให้ได้มากขึ้น อินเดียก็จะมีโอกาสมากขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลงทุนในเมืองสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นกวางโจวเซินเจิ้นซ่างไห่นะครับ ขณะนี้มีเข้าไปแล้วหลายบริษัทครับ เช่น ด็อกเตอร์ Reddy's Laboratories นะครับ Aurobindo Pharmaceutical Matrix Pharma เป็นผลิตภัณฑ์เภสัชนะครับ เอ็น ไอ ไอ ที Tata Motors ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์นะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะเพื่อที่จะให้อินเดียนั้นมีโอกาส ให้บริการทางด้านไอทีเวชภัณฑ์เข้าถึงตลาดจีนได้มากยิ่งขึ้นครับ อย่างที่เล่าให้ฟังครับท่านผู้ชม เส้น แอล เอ ซี หรือว่า Line of Actual Control นี้นะครับ สามพันสี่ร้อย กว่ากิโลเมตร ไม่กระทบกระทั่งกันเลยก็คงไม่ได้ แต่แม้จะมีเหตุการณ์เหล่านี้บ้าง ก็ไม่ได้กระเทือนต่อมูลค่าทางการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างกัน ล่าสุดนะครับมีการแถลงจากท่านรัฐมนตรีหวังอี้ครับ ว่าจีนและอินเดียนั้นพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกัน ให้มั่นคงและแข็งแกร่งครับ โดยมีการสื่อสารถึงกันตลอดเวลาทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการทูตหรือว่าช่องทางกลาโหม โดยมีข้อสรุปตรงกันทั้งสองประเทศครับ ว่าต้องการที่จะส่งเสริมให้เกิดเสถียรภาพในพื้นที่บริเวณชายแดนให้มากที่สุดครับ ไม่ว่าเราจะมีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนาภาษาอย่างไรก็ตาม แต่ยักษ์ใหญ่ทั้งสองประเทศที่มีประชากรเกือบครึ่งโลกเนี่ยนะฮะ เป็นคู่ค้าที่สำคัญของกันและกัน เพราะฉะนั้นหันหน้ามาหู้ลี่ก้งหญิง ให้มันได้ประโยชน์ร่วมกันมากที่สุดจะดีกว่านะครับ และทั้งหมดนี้คือ China Plus ครับ